สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
เออ
และวันนี้ผมได้กินสิ่งที่อยากกิน
อะไรอ่ะ
ส้าจิ้นครับผมกับ
อือหือ
ลาบเหนียว
พานนท์มาจังหวัดเชียงใหม่ครับเดี๋ยวเราจะพรุ่งนี้เราจะขึ้นไปที่
วัดใช่ไหมไปวัด
วัดเดี๋ยวไปเย็นนี้
โอเค
กินข้าวก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปดูดอกพญาเสือโคร่ง
ผมได้ยินเสียงเลื่องลือมาว่าแบบ
เออ
ลาบเชียงใหม่นี่อร่อยที่สุด
อันนี้ลาบเหนียว
ลาบเหนียวครับผมนี่ลองจิ้มเลย
เอา จิ้ม
ผมคำน้ำลือ อืม
เดี๋ยวได้กิน
หม้อขนาด หอมเนื้อหวานอันนี้เป็นลาบควายนะ
นะอันนั้นซ่าซ่านี่ก็จะเป็นตอนตอนใน
อร่อยมาก
เป็นไงเหมือนที่บ้านเราไหมรสชาติ คนละ รสชาติเหรอ
อันนี้อันนี้นัวกว่า
อืม
เนี่ยเขาใส่อันนี้ด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะข้างบนเนี่ย
อ่ากระเทียมเจียวเหรอ
อืม อืมข้าวสารนะ
ผักก็ผัก อันนั้นอ่ะอร่อยนะ
ผักกาดดำ มีข้าวตองเลย อืมคุณผู้ชม อืม
<laughs> ทีแรกกะว่าจะแวะตรงจังหวัดแพร่แล้วพอดีรถเยอะแล้วก็ เขาเต็มเต็มร้านเลยลูกค้าเราก็เลยมากินที่นี่ดีกว่าที่บ้านเราเลย
นี่ เราแวะลวกไข่มาด้วยนะคุณผู้ชม ที่บ่อน้ำพุร้อน
แม่จอกใช่ไหม
ใช่ แต่พอดีเกิดเหตุอุบัติเหตุนิดหน่อยเลยไม่ได้ถ่ายให้ดู
ก็เลย หามกลับมากินที่นี่เลย
ใช่
ไข่เป็ด
ไข่เป็ดครับ ไข่เป็ดหรือจูสู้ลาบจิ้น
ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอสารภีนะครับผม
สารพี
สารพีเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะขึ้นที่ขุนวาง ไปดูดอกซากุระ หรือว่าดอกพญาเสือโคร่งกันนะครับ เผ็ดป่ะ
เผ็ดอยู่พอดีอ่ะ
ชอบซ่าหรือว่าชอบ
สองอย่างเลย
เออ หลายใจด้วยว่า นี่แหละคนหลายใจ ชอบสองอย่าง
ผมคิดว่าเชียงใหม่จะหนาวนะ จะอากาศเหมือนอุตรดิตถ์เลย
ตอนกลางวันก็ร้อนแต่ตอนกลางคืนมันจะหนาวเย็น
ใช่ อืม
แต่มันก็ยังมีลมเย็นๆ แสดงว่าเผ็ดแล้วได้สะอึกอ่ะ
ใช่
<laughs> หน้ามี
เดี๋ยวให้
น้ำมี วันนี้ผมไม่สามารถออกกล้องได้เลยคุณผู้ชม
ทำไมครับ
เพราะว่า
เป็นยังไง
สูหูสูหูเลยครับผมเมื่อคืนก็ไม่ค่อยได้นอน หน้าเหลืองซิด
อดนอนน่ะ
อดนอนแล้วก็ ยังไม่พร้อมยังไม่ค่อยหิวข้าวด้วยแหละกินไข่ไป
โอ้โห ฟิลแบบตั้งปิกนิกอ่ะคุณผู้ชม
บริการคุณชายก่อน
สุดยอดเลยอ่ะโอ้ย
มีส้มด้วย คุณชายกินไข่ไหมไข่เป็ดอะ
อร่อยมาก
ทำทรงผมมาใหม่เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชม
อืมกินแก้วไวน์ด้วย อืม
ไข่เป็ดจาก บ่อน้ำพุร้อน
อืมลาบอย่างลำเลยดู
ลำเหรอ
อร่อยมาก
เหรอ
ใช่ นี่ เขาเรียกว่าเหนียวลาบเหนียวนึก
ลาบเหนียว ให้คุณผู้ชมดูใกล้ๆ เห็นไหมคุณผู้ชม อ่าลองกุ้ยดิ ไปดูไหนลองกุ้ยให้คุณผู้ชมดูหน่อย ว่ามันเหนียวจริงเปล่า
ลาบเหนียวเนี่ยเขาบอกว่า ต้องพลิกจานแล้วไม่คว่ำถึงจะเป็นลาบเหนียว
อืม เอา
อืม
คักขนาด
ลืมช้อนมา จะซดน้ำมันหน่อย
เดี๋ยวไปเอามาให้
อืม วันนี้ได้ดั่งใจจริงๆเลยคุณผู้ชม อยู่ไหนก็อยากจะกิน กินแต่ของดิบ กินซ่ากินลาบ แต่มาเชียงใหม่แล้วก็ต้องหาร้านที่แบบลาบอร่อยๆอ่ะคุณผู้ชม ของเหนือของล้ำ สุดยอด
อ้าว จอน
อ๋อได้ดั่งใจมากเลยวันนี้ แซ่บอ่ะ
เอากำยังจะเอากดเลย
เอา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  โอ้โห ชวนนั่งกินด้วยกันไม่กิน ไข่เป็ด
พอดีไหม อุ้ยพอดี
แล้วมาตูมอ่ะ เยิ้ม
แต่ แต่จะไม่แดงเนาะโลหิตจะไม่แดงเหมือนกับบ้านเรา บ้านเราจะ แดงแต่นี้มันจะเป็นแบบค้ำๆหน่อย
สำหรับคนกลัวสีแดง ชวบเข้าไป
คนชอบจีน
มาเชียงใหม่รอบนี้
อืม
น่าจะไปหลายที่อยู่นะไปเที่ยวอ่ะ
อืม
เพราะว่า ผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกกันนะเชียงใหม่เนี่ย ปกติอยู่แต่อยู่หมกอยู่แต่บ้าน อืม
มาจับซ้ายอีกจับนั่น
อร่อยเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่า อันนี้มันก็อร่อยกว่า
ชอบเหนียว
ใช่ชอบเหนียว
ดูเครื่อง เครื่องปรุงจะเยอะ เครื่องเคียงจะเยอะ อือหือ เหมาะ ใครได้กินจะติดใจ
เอ้า ดูแอลกูแอลแล้วทีเนี้ย
อืม
บอกมันได้ไม่กิน
บอก บอกแล้วอย่าได้ชิม
อร่อยมาก
ชิมแล้วจะอดใจไม่อยู่
นะ
ต่อได้ด้วย
นี่คือร้านประจำเลยไหมตอนพี่เกมมาเชียงใหม่ ประจำเลยไหมมากินประจำเลย
อย่างอันนี้ร้านแรกไอ้ร้านใหม่ร้านใหม่
เหรอ อร่อยนะเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวจะรับน้อยใจไหม ชมร้านอื่นอร่อย
มันคนละสูตรกันไง
ก็สุด
อันนี้ลาบเหนียว
สุดยอด
นำใจเอานำใจเลย
ยัง รอบนี้เราเราต้องกินอีกสักสองสามรอบมื้อลาบอ่ะ แต่ว่าทรงผมผมแบบ เมนูอาหารไม่ค่อยเข้ากันนั่นแหละนะ
อืม
ทรงผมผมนี่มันแบบ
ต้องกินอะไรอ่ะ
มันดูแบบอินเตอร์อะประเทศนอกอะ
ต้องกิน ต้องกินอะไรนะเห็บ
อืมพิซซ่าอะไรเงี้ย ก็จะไป
อืม เดี๋ยวลาคุณผู้ชมเพียงนี้ก่อนก็ได้เนาะเดี๋ยวเราขออนุญาตกินข้าวกินปลาก่อนนะคุณผู้ชม เดี๋ยวตอนเย็นๆจะพาคุณผู้ชมไปวัดอ่าวัดศรีดอนมูลนะครับผมไปดู พระอุโบสถกันจะสวยงามมาก
ทนไม่ไหวแล้วก็บอกมาจะลงมากินด้วยใช่ไหมล่ะ
ใช่ เดี๋ยวคลิปนี้ ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมก่อนเนาะเดี๋ยวพบเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม
อืมสวัสดีครับ